พฤษภาที่ผ่านมานะครับ จนถึงปัจจุบันเนี้ย การแพร่ระบาดตรงนี้นะครับได้ ยุตินะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรวจ ครั้งที่ 3 ก็ไม่มีการเพิ่มเติมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการล็อกดาวน์ที่สำเร็จ นะครับ น่าจะเป็นต้นแบบของอำเภอบางกล่ำในส่วนของโรงพักบางกล่ำนะครับ ก็เข้าไปดูแลช่วยเหลือในทุกมิติเหมือนกันนะครับ ก็ตั้งแต่ เริ่มต้นที่ว่าพบผู้ที่ติดเชื้อ 3 คนนะครับที่โคกเมา ก็ได้เข้าไปรณรงค์นะครับ โดยประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่ ถูกกักตัวนะครับ ที่สัมผัสผู้ป่วยใกล้ชิดนะครับ ให้อยู่กับบ้านในช่วงนั้นนะครับ ก็ได้เข้าเอารถสายตรวจนะครับ ผมเองก็เป็นผู้ไปประกาศประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องขอความร่วมมือนะครับ ให้อยู่ กับบ้านแล้วก็กักตัวนะครับ เพื่อรอการตรวจแล้ว จะไม่ได้แพร่ระบาด ไปยังบุคคลอื่นนะครับ ก็ได้ผลพอสมควรหลังจากนั้นก็ได้ไปดูที่ คลัสเตอร์ของโคกเมานะครับ ทั้งหมดที่พบเชื้อ ทั้งหมด 77 คนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็หายเป็นปกตินะครับทั้งหมดแล้วก็ ใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังคนที่ออกจากโรงพยาบาลอยู่นะครับ อีก 14 วันนะครับ เรื่อง บ่อนการพนันนะครับ ก็ ทางโรงพักบางกล่ำก็ได้ กวดขันมาตลอดนะครับ แค่ไม่ต้องบ่อนการพนันหรือว่าอะไรที่เป็นมั่วสุมลักษณะที่เป็นการรวมกลุ่มกันและทำให้เป็นการแพร่ระบาดนะครับ ก็มีการ จับกุมนะครับ ก็ต้องใช้ไม้แข็งนะครับ ที่ผ่านมาก็ได้ใช้บังคับกฎหมายที่เข้มแข็งนะครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์มันแพร่ระบาดมันจะลุกลามก็เลยต้องมีความจำเป็นที่ต้องใช้บังคับใช้กฎหมายในเรื่อง เกี่ยวกับมั่วสุมนะครับ ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อร้ายแรงก็มีผลการจับกุมและกวดขันมาตลอดนะครับ ซึ่งขอยืนยันว่าในพื้นที่นะครับ ลักษณะที่เป็นบ่อนหรือว่ามีการลักลอบ นะครับ ไม่มีแน่นอนที่ทำให้การแพร่ระบาดเรื่องกับโควิดตรงนี้ครับ ด้วยความห่วงใยนะครับทั้งส่วนราชการของบางกล่ำ นะครับ ก็มีความห่วงใยก็ ที่หลังจากโคกเมาตอนนี้ก็ ทำท่าจะมีผู้ติดเชื้ออีกนะครับ เพิ่มเติมโดยเฉพาะ ชุมชนบ้านห้วยหลอนะครับ ซึ่งติดจากครอบครัวแล้วก็ทำท่าจะลุกลาม นะครับ มาที่บ้านควนเหนือหมู่ 17 นะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็ได้มีการเฝ้าระวังนะครับ ผู้ที่ติดเชื้อไปแล้วก็ รวมถึงผู้ที่ คัดกรอง นะครับ ตรวจหาเชื้อ ก็เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็ได้ไปประชาสัมพันธ์เหมือนกับที่บ้านโคกเมาเหมือนกันนะครับ ว่าให้พี่น้อง ที่ถูกกักตัวอยู่หรือตรวจหาเชื้ออยู่นะครับ ต้องกักตัวอยู่บ้านอย่างจริงจัง นะครับ ซึ่งได้ประสานกับทางสาธารณสุขและอำเภอแล้วก็โรงพักก็ได้รถโมบายนะครับ ไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องแล้วก็ เข้าไปดูแลนะครับ โดยมีการตั้ง เต็นท์นะครับเพื่อคัดกรอง ให้ผู้ที่เข้าออกหมู่บ้านนะครับมีมาตรการในการป้องกันนะครับ